สังคมเราเนี่ยมีความรับรู้เรื่องอันตรายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่มากพอในระดับสังคมทั้งระดับเนี่ยก็ยังไม่ถึง 60-70% ประกอบกับการที่มันมีการลักลอบนำเข้าแพร่หลาย แล้วขบวนการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันมีปัญหามาก ไม่ได้สกัดที่ชายแดน ไม่ได้ไปบังคับใช้ที่มันวางขาย แล้วก็ผ่านออนไลน์ มันก็เลยทำให้แพร่หลาย การจะเปลี่ยนค่านิยมของสังคมต่อบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยังใช้เวลาสั้นมาก เทียบกับบุหรี่ที่เราทำมานานมาก มันจะทำยากกว่าบุหรี่เดิม เนื่องจากผลิตภัณฑ์มันเนี่ยมันออกมามีกลิ่นหอม มันไม่เหม็นเหมือนบุหรี่ แล้วก็หลักฐานโทษภัยเนี่ยมันยังออกมาไม่มากพอ ระยะยาวเราก็ยังไม่รู้ เราต้องใช้กลยุทธ์แบบเดียวกัน ที่เราทำงานกับบุหรี่มานานเนี่ยนะให้สังคมรับรู้ให้มากที่สุด ในเวลาอันสั้นที่สุด เมื่อ 6 ปีก่อนที่มัน 7 ปีก่อนมันระบาดในอเมริกาเนี่ยอเมริกาก็ใส่เข้าไปในหลักสูตรมัธยมทั่วประเทศทันทีเลย แล้วก็รณรงค์ทีเดียว ปีแรกก็ใช้งบประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท ในการรณรงค์สื่อสาร ฝึกอบรมครูตามหลักสูตรครูขึ้นมาแล้วฝึกอบรมครูด้วยอะไรด้วยนะบ้านเราเนี่ยเรายังต้องบอกว่ามันทำกันน้อยนะครับ ครูมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เด็กนักเรียนมันรู้ แล้วก็เป็นต้นแบบไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียนทำให้โรงเรียนปลอดบุหรี่เพื่อมันจะลดการเข้าไป ทดลองและการติดบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า ตรงนี้ก็อยากจะให้คุณครูเนี่ยให้ความสนใจคือไม่ต้องมารณรงค์แบบมูลนิธินะเพียงแต่ต้องมีการบอกนักเรียน มีการกิจกรรมมีอะไรเนี่ยที่จะให้ความรู้เขานะครับ มันก็จะทำให้เด็กเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นปัญหาต่อเขา แล้วถ้าเขายิ่งรู้มากเท่าไหร่งานวิจัยก็พบว่าโอกาสที่เขาจะไปยุ่งมันก็ยิ่งน้อยลงนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากคุณครูแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนโยบายมันต้องมาก่อนละนโยบายจากกระทรวงศึกษาส่งสัญญาณคือครูที่อยากทำก็มีเยอะ ผมคิดว่าตรงนั้นสำคัญที่สุด นโยบายผู้บริหารตั้งแต่กระทรวงมาสนับสนุนให้โรงเรียนทำเรื่องนี้ แล้วก็ทำสอดแทรกเข้าไปใน กิจกรรมประจำวันของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ สร้างค่านิยมไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่โรงเรียนมันส่งต่อไปถึงเด็กนักเรียนนะฮะอันนี้ก็อยากฝากไปถึงผู้บริหารกระทรวงศึกษาตั้งแต่ รัฐมนตรีลงมานะฮะ จนไปถึง อธิบดีทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่จะ ลงไปถึงโรงเรียนนะสนับสนุนเรื่องการที่จะรณรงค์ให้นักเรียนไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าโรงเรียนปลอดบุหรี่ไฟฟ้า